โอเคครับ ก็วันนี้สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ผมจัด ไอ ดี สวยนะครับ เป็น ไอ ดี ฟูฟูเลยนะ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็น ไอ ดี ระบบ Android นะ ก็มีทองให้ สามสิบสาม ล้านนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าการ์ดโหดเยอะมากนะครับ แล้วจี้ก็ เยอะฟูมากเลยนะครับ ก็การ์ดมีดาตายังนะ ตัวนี้เลย บัฟเหลืออยู่มากกว่า สอง วัน มีเกรด พระสุทนแต่งงานนะครับ นี่ตัวนี้ มีซากุระดิมิเตอร์ ชูชู แชมเปี้ยนมิเนอร์วานะครับ โจอี้ใหม่ มีริโก เนวานาปุก แรปเปอร์แจ็คสัน อัตลัน ไฟรี่ แอมเบอร์ ราชินีเพลงร็อกนะ จีคอระไฮก็มี ดาร์คลูเซีย เนี่ยนะครับ แล้วก็มีมูฮุน พระสุทนนะ ทั้งพระเก่าพระใหม่เพียบเลย มีรีมัสด้วย ก็การ์ดมีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ นี่การ์ดมีประมาณนี้เลย นี่ การ์ด S บวกเยอะมากนะครับ มี ตัวเก่า ตัวแรๆนะ ค่อนข้างเยอะเลย ก็ใครที่หาดีโหดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะ สวยคุ้มอีกหนึ่งไอดีเลยครับ อัญมณีก็ มีคุ้มเต่าให้นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูจี้กัน ตัวนี้จี้อัพเต็มประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าชิ้นนะครับผม เพราะว่า คือผมนับไว้แล้วนะ จี้อัพเต็มอ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าชิ้น ก็จี้หลักๆเพียบเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ตัวนี้มีออฟกันไกด์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน มีหมวกสงกรานต์ หมวกลา หลุมดำแม่นยำ แกนหลุมดำ โอ่งดูดโกเลมโล่นะครับ แปนจรวดเวล่านวมชกมีหมดเลยนะ นี่ สวยมากครับผม จี้ก็เยอะนะ อ่า มีประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมให้ดูออฟกันไกด์นะครับ มันอยู่ในหมีแชมเปี้ยน นี่อันนี้ อันนี้คือออฟกันไกด์นะครับ หลายคนอาจไม่รู้นะ นี่ โอเค เดี๋ยวไปดู option นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูออฟ ตัดนางฟ้า ตัดนางฟ้าอีกแล้ว มีแชมเปี้ยนนะ ถุงมือไททัน แล้วก็แปนจรวดเวล่า นวมชกนะครับ โกเลมโลออกเกาะ ป้องกันห้าสิบในโอ่งดูด จี้ออฟสวยมากนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่า คุ้มแน่นอน ก็ล่าเพชรได้นะครับ สบายๆเลย อันนี้เป็นหลุมดำแม่นยำ ป้องกันห้าสิบ หมวกลาเบิล แกนหลุมดำ ตัดนางฟ้า ตัดนางฟ้านะครับ หมวกสงกรานต์ เป็นออฟตัดนางฟ้า แป้นไฮเทควาเลนไทน์มีสองชิ้นเลยนะ สวยมาก นี่รองเท้ากระโดด ออกเกาะ ตัดนางฟ้า ป้องกันห้าสิบ บัตรเชิญปาร์ตี้ก็มี หมวกฟาโล แล้วก็ป้องกันห้าสิบในหมวกมังกรนะ ไม้มุดหลุมก็มีนะครับ คือจี้ออฟสวยมากเลยตัวนี้นะ ต่อไปนะครับไปดูลูกเต่ากัน เต่าใหม่ล่าสุด ใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ ก็ทัก เฟซบุ๊ก เข้ามาครับ